เฮ้ยสวัสดี Fine Art Magazine
ครับผม
นิทรรศการ Conspire นะคะ เป็นนิทรรศการกลุ่มของศิลปิน รุ่นใหม่ Contemporary Art นะคะ ทั้งหมด 4 ท่านด้วยกัน ก็จะมีรัฐภูมิผิวพันธมิตร
ผมชุดนี้คืองานที่ต่อเนื่องจากงานแสดงเดี่ยวในชุด Conceal นะครับ คือการพูดถึง ความอยากของมนุษย์นะครับ ที่ ทำให้เรา อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเพราะความเกินพอดีในเรื่องนี้ความหลงใน กิเลสของตัวเอง
ภูมิน้องภูมินะคะ ก็จะเป็นงาน drawing ซึ่งสีสันงานก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ
คงรูปแบบของการ์ตูนไว้เพราะว่า สิ่งที่เป็นการ์ตูนเป็นสิ่งที่แบบผมก็เสพอยู่ทุกวัน อ่านอยู่ทุกวัน และเนื้อหาในงานก็เป็นสิ่งที่แบบ อยู่ในความคิดผม แล้วก็แบบเป็นเรื่องที่แบบฟุ้งซ่านหลายๆอย่างในหัว ที่มันแบบออกมาในแผ่นกระดาษอะไร
ก็ยังมีน้องออฟสมิธ
งานผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพความทรงจำ มนุษย์ทุกคนคนทุกคน มีภาพความทรงจำติดตัวมาเสมอก็แล้วแต่แบบใครจะเก็บเรื่องราวอะไรเข้ามาเก็บมาคิดถึง เก็บมาทำงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ผมเอางานชุดนี้มาเป็นเรื่องของความทุกข์
แล้วก็จะเป็นงานเซรามิกนะคะ Installation ของศิลปินชื่อการิน
ผมจะสนใจในเรื่องของเป็นการ ภาพลวงตาของความโหยหาอดีตอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมถ่ายทอดออกมาให้มันเป็น เหมือนด้วยการจัดวางด้วยการลุกเล่นให้มันมีความ ลวงตากับคนดูเมื่อแบบดูแต่ละระยะจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ ด้วยแสงเงาอะไรเงี้ยครับ
ถ้ายังไงก็เรียนเชิญทุกท่านได้ที่ Number One Gallery ค่ะ โดยนิทรรศการครั้งนี้นะคะ ก็จะจัดแสดงไปถึงวันที่ 16 มีนาคมค่ะ Number One Gallery นะคะ ตอนนี้ย้ายขึ้นมาอยู่ชั้น 4 แล้วแต่ยังอยู่อาคารเดิมนะคะ อาคารเดอะสีลมแกลเลอเรีย ซอยสีลม 19 นะคะ ทุกคนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว